สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับผมสปาร์ตันคนเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fortune Ox หรืองัวดีดของเรานั่นเองกลับมาอีกแล้วครับผม กับทุน เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะวันนี้จะแตกสักเท่าไหร่เดี๋ยวไปรับชม กันเลยครับผม ขออนุญาตเล่นไม้น้อยๆสัก สี่บาทนะจัดไป ดูว่าแฟรงค์ของเราจะมาหรือเปล่าวันนี้ ขอไม่เยอะนะ ขอสักครึ่งแสนก็น่าจะได้เลิกนะ เหมือนว่าจะมาดีนะช่วงนี้เห็นคนแตกกันค่อนข้างเยอะนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ต้องมารอดูกันอีกรอบหนึ่งครับผม ไปก่อนเรื่อยๆไม่ต้องรีบสเต็ปเราเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยขึ้นไม้กันไปเรื่อยๆสูตรโกงเหมือนเดิม โอ้โห โอ้โห อืมส้มมาก่อน ยังหลอกหลอนอยู่นะส้ม ยังมาค่อนข้างบ่อยอยู่ ผมได้แต่ส้มว่ะคนอื่นเขาได้อั่งเปาได้ทองผมได้แต่ส้มว่ะเฮ้ย โอ้โหจังหวะนี้เหลือยี่สิบบาทเข้าไปแล้วเหลือสิบเจ็ดบาทเข้าไปแล้วอืมได้อยู่ น่าจะแปดสิบบาทโอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบบาทได้อยู่ super mega win เอ้ย mega win เฉยๆนี่ว่า มาอีกหรือเปล่า เมื่อกี้จะหมดแล้วนะเหลืออยู่สิบเจ็ดบาท เฮ้ยได้อยู่กระโดดโอ้โห แต่งัวกระโดดค่อนข้างยากนะ อืม อืม โอ้โห ได้อยู่ส้มแปดบาท อืม ดูเงียบๆเหงาๆนะช่วงแรก เฮ้ยมาว่ะมาโอ้ มาอีกแปดบาท เอาแล้วโง่ทำไมไม่กระโดดล่ะเพื่อนเอ้ยหมับเรียบร้อยอย่างนั้นแหละ ตัวแรกน่าจะยังไม่เข้านั่นไง ตัวสองก็น่าจะยังไม่เข้า โอ้โหแต่แพงอยู่นะเข้าหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย ตัวสามโอ้โหส้มเรียบร้อยไม่น่ารอดไอ้สอง เฮ้ยได้อยู่ โอ้โหแล้วก็จะเข้าส้มซะแล้ว เฮ้ยแพงนะ ทำเป็นเล่นนะแพงนะโอ้โหเข้ามาสองแถวว่ะ อีกร้อยหกสิบบาท อุ้ยสองร้อย super mega win ครับผม โอ้โหขึ้นมาสามร้อยได้อยู่ได้อยู่ เพิ่มไม้กันหน่อยไปที่ไม้สิบบาทครับผม มาหน่อย โอ้ นึกว่าจะมีงัวเบิ้ลอะไรอย่างงี้ <laughs> โอ้โห เอาหมุนติ้วจังหวะนี้ล็อกยุทธหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมไหน ทุนเท่าไหร่หรือสูตรอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะที่ใต้คลิป นะเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะถ้ามีเวลานะนะ <laughs> ถ้ามันแตกด้วยนะนะ โอ้โหจะลงคลิปแบบไม่แตกอันนี้มันก็เกินไป โอ้โหผมมัวแต่พูดมาก่อนครับพันหนึ่ง อ่างเปามาว่ะเฮ้ยคูณสิบไป อืม super mega win ครับผม อุ้ยหยดย้อยว่ะ ได้อยู่นะ ไปครับผมสูตรโกงของเรา มาเริ่มทำงานแล้ว ใหม่หรือเปล่า โอ้โห โอ้ยเท่าไหร่สี่ร้อยได้อยู่ วิอังเปา จักบาทเราสองร้อยแปดสิบเท่านั้นแหละ โอ้โห อุ้ยกี่ร้อยยี่สิบบาทแล้วจังหวะนี้ เกมงัวกับเกมเสือแล้วก็เกมหนูนะต้องเก็บ ผมรู้สึกว่าถ้า วายเข้าเยอะโอกาสได้ตัวแพงก็ค่อนข้างที่จะเยอะตามขึ้นไปด้วยนะ นั่นไง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแปดร้อยอยู่ บิ๊กวิน อุ้ย ตัวแพงต้องมาแล้วล่ะเพื่อนงัวมันต้องกระโดดแล้วเรียบร้อยครับผม แพงๆไป ไม้สี่สิบนี่ ตัวแพงๆไป ไม่เอาส้มนะไม่เอาประทัดด้วย อุ้ย เยี่ยวว่าเถอะ โอ้โหเข้ามาช่องเดียวมันแพงอยู่แต่ว่ามันเข้ามาช่องเดียว โอ้ย เฮ้ยงัวเบิ้ลอ่ะเฮ้ยโอ้โหสวย ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ ประทัดแต่ประทัดก็เอาขอเต็มช่องไว้ก่อนจังหวะนี้ โอ้โห ไม่เอาส้มนะอุ้ยอั่งเปาได้อยู่อั่งเปาเท่าไหร่อั่งเปาเต็มช่องให้หน่อยได้ไหมโอ้ไม่ลงเลย เฮ้ยอย่าว่าถอดตัวแพงอีกแล้วนะ โอ้เข้ามาช่องเดียวอีกแล้ว เองเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอือหือ เฮ้ย อืม ประทัดยี่สิบสี่บาทอืมประทัดอีกสี่สิบแปดบาท โอ้โหตัวแพงเอาสองสามรอบนะแต่ได้มาช่องสองช่องโอ้โห เซ็งเป็ดมาก่อนพันหก big win ครับผม อีหยังวะ อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาหน่อยอือหืออือหือ ประทัดเจ็ดสิบสองบาท โอ้โหไหลเป็นน้ำจังหวะนี้ อืมมาอีกแปดร้อยครับผม อุ้ยสวยเท่าไหร่ อืม big win สามพันสองครับผม หมายมันต้องโหดๆแล้วว่าจังหวะนี้ หมา เอาหน่อย มาหน่อยลูกพ่อ เอาหน่อย โอ้โหอือหือ อือหืองัวไม่กระโดดเลยยืนนิ่งเลย โอ้โหงัวกูไม่ขยับเลยจังหวะนี้โอ้โห แล้วสามพันเข้าไปแล้วโอ้ยเพื่อนเอ้ย อุ้ยไม่มาจริงว่ะ เอ้ย โอ้ได้อยู่ เออสี่พันสองได้อยู่ อืม คืนมาหน่อย เฮ้ยกระโดดโอ้โหไม่มา เอ้ยตัวแพงออกบ่อยนะส้มผมยังไม่เห็นส้มเลยว่ะอุ้ยโอ้โห โอ้ยแปดพัน อุ้ยอุ้ย หมื่นห้าแล้วว่ะเฮ้ย อืม อีกไม้สี่ร้อยหน่อๆอืมมันเกิน อุ้ยกระโดดกระโดดเรียบร้อยครับผม ขอเต็มช่องละอะไรก็ได้ส้มก็เอาเหอะมาเหอะไม้สี่ร้อยนี่อะไรก็ได้ลงเหอะขอเต็มช่องแค่นั้นพอ ยูว่าเดี๋ยวตัวแพงนะอือหือ ก็เต็มช่องว่ะเฮ้ยเท่าไหร่ เท่าไหร่เพื่อน โอ้ยสามหมื่นหก super mega win เอ้าอยู่ทำไมล่ะครับไป หนี <laughs> โอ้โหแตกมาครึ่งแสนครับผมจังหวะนี้จากทุนเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าละ บ๊ายบายจุกู้ โอ้โหครึ่งแสนเฉยเลยเฮ้ย